จัดบอกเลยว่าสุดจัด โอ้โห 1,140 จบฟรีเกมนี้เลิกเลยนะ มาดิ โอ้โห กุ้งมังกรคูณ20โอ้โห 300 บาทอะไรเนี่ย โอ้ย มา แถว คูณ5สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Super Market นะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะมาเอาทุน35 บาทนะคะก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะขอมาดูตารางอัตราจ่ายนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมานะทุน35 บาท เบรกขั้นต่ำก็4 บาทนะท่านผู้ชมไปดูกันละกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ แต่บอกก่อนละกันว่าคลิปนี้นะคะก็เสียก็ไม่ได้ซีเรียสนะจ๊ะเรามาทำอยู่นี่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะจัดไปฮะโอ้ scatter ท่านผู้ชม มาดีฮะ ไปดูกันนะคะ10หมุนฟรีนะท่านผู้ชม ได้อยู่ คูณ5โอ้5 บาทไอ้บ้าเอ้ย มาดิ คูณ7โอ้โห11 บาทเอง มา6 บาทเข้าไปแล้ว คูณ5 30 บาทก็ไม่เป็นไร หุยดูมังกุ้งมังกรนะท่านผู้ชม เอ้ย โอ้โหรอบสุดท้าย เฮ้ยอย่าบอกนะฟรีในฟรีท่านผู้ชมยังไงเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเลยไปแล้วนะคะมาบวกอีก5 free spin นะจัดไป อย่างนี้อ่ะบอกเลย รอบสุดท้าย มาดิ โอ้โหจวดไปฮะท่านผู้ชม รออะไรล่ะฮะ โอ้ยคูณ5มาดิโอ้โห เกือบไม่รอด71 บาท โอ้โห15หมุนฟรีได้มา117 บาทเกินไป มาเพิ่ม bet กันเลย8บาทท่านผู้ชมนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะทางเรายินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะจัดไปฮะ scatter เข้ามา4ตัวนะคะ12หมุนฟรีเฮ้ยโอ้โหเข้าง่ายขนาดนี้เลยเหรอนะคะฟรี โอ้โหดูจัดไปฮะคูณโอ้โหกุ้งมังกรท่านผู้ชม โอ้โหคูณ5คูณ5เองเหรอ152บาท มา กล้วยได้อยู่ฮะ คูณ5 60จวดไปดี คูณ5อีก12บาทยั่วๆจ้า เฮ้ยยังไงฮะอย่างน้อยก็ได้5 free spin แล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยยังไงตัวที่3มาโอ้โหมันเลยท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลยอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย มาองุ่น สุดจัดบอกเลยว่าสุดจัด16บาท มาดิฮะเต็มไปดีเต็มจอไปดีสวย20บาทแล้วท่านผู้ชมคูณ10รางวัลก้อนโต200บาทยั่วๆจ้า มาเหลือ10หมุนฟรี จัดไปฮะ คูณ15ก็มาดินอนๆ210บาท บอกเลยว่าของแท้นะ เฮ้ย อ้าวได้อยู่ คูณ5 12บาท เฮ้ย เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ โอ้โห17 662บาทท่านผู้ชม เวอร์ มาไป12บาทเลยนะคะ มาดิ ทุน35บาทท่านผู้ชมโอ้โหก็ถือว่าโอเคนะคะกำไรของเราก็ได้มาแล้วแหละ แต่ก็มาดูกันนะคะว่าจะ ได้สุดสูงสุดเท่าไหร่นะคะตอนจบคลิปมาคูณ14โอ้โห ก็มาดินอนๆ1,226บาท เวอร์ท่านผู้ชม โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เข้าฟรีเกมนะเนี่ย เฮ้ยมาไปลุ้นฟรีเกมกันอีกรอบนะจัดไป10หมุนฟรี เฮ้ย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 เอ้า อะไรวะ โอ้ ตายแล้ว มันหลุดท่านผู้ชมขออภัยด้วยละกัน มา ได้อยู่จัดไปฮะ ก็มาดีนะนอน สวย สุดจัด บอกเลยว่าสุดจัด โอ้โห 1,140 จบฟรีเกมนี้เลิกเลยนะ มาดิ โอ้โห กุ้งมังกร 20 โอ้โห 300 บาท อะไรเนี่ย โอ้ย มา แจ๋ว คูณ5อ่ะโอเคนะคะทุนของเรา 35 บาทนะคะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิมชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล